ก่อนรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง และอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่ง เลือกทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Fee First สวัสดีครับ คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่เผลอมือลั่นกดส่งอีเมล แต่กดส่งผิดคน พิมพ์ผิด หรือกดส่งแล้วแต่ลืมแนบไฟล์ แล้วอยากจะยกเลิกการส่งจะทำไงดี วันนี้ผมก็เลยจะมาแบ่งปันวิธีการยกเลิกอีเมลที่เราส่งผิดภายใน สามสิบ วินาที ในขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่บัญชี จีเมล์ ของเรา คลิกไปที่รูปฟันเฟือง แล้วคลิกดูการตั้งค่าทั้งหมด จากนั้นดูที่หัวข้อยกเลิกการส่ง แล้วเลือกระยะเวลายกเลิกการส่งเป็น สามสิบ วินาที จากนั้นสกอร์ลงมาล่างสุด คลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลงในขั้นตอนถัดไปให้เราลองพิมพ์อีเมลใหม่ แล้วกดส่งอีเมลอีกครั้ง สังเกตที่มุมซ้ายล่างจะมีแถบคำสั่งแสดงขึ้นมา ให้เราเลือกเลิกทำ อีเมลที่เราส่งก็จะถูกยกเลิกแล้ว และเรายังสามารถแก้ไขรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเพื่อส่งใหม่ได้ ก่อนจากกันไปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ